มาถึงบ่อแล้วครับ เดินทางระยะทางก็รวมๆห้าสิบกิโลนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ว นะฮะ ถึงมาช้าแต่ก็มาครับผม นะฮะเราไม่ทิ้งงานอยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่นิสัยเรา นะครับ ผมไม่เคยหนีงานนะ ผมมาช้าแต่ผมก็มา อ่าส่วนเสียทอมนี่ยังไม่มาเลยครับเท่าแก่แมคโครก็เป็นเจ้าหนุ่มตักตักแทนอยู่ตักให้อยู่นะครับ บรรยากาศ ปากบ่อครับตอนนี้ ดึงเบรกมืออยู่เปล่าไม่รู้ โอเคกิ๊กกิ๊ก ส่วนทีมงานรถเล็ก ก็เข้าหา ซูมิโตโม่ด้วยครับวันนี้นู่น เสียทอมนี่พอดีลุงเข้าโรงพยาบาลครับ ดืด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 อ่าโลยโลย <laughs> จานบี้ครับ <laughs> เอ๊ะใครโทรมาเนาะ แม่บ้านโทรมาขออนุญาตรับสายก่อนนะ แม่บ้านโทรมาถามครับว่า ถึงหน้างานยัง ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่ดินวิ่งแล้วด้วยเนี่ย นะ โอ้โหนึก มองหาทางไปไม่ถูกเลยครับ ตอนนี้ มันเละไปหมดเลย ก็ ใช้ไหวพริบเอานะพี่น้องนะ ใช้ไหวพริบเอานะครับจะไปทางไหนก็ ค่อยๆไปเที่ยวก็ได้ ไม่ต่างกันมากหรอกครับเกินกันไม่เกิน อ่าสองหรือสามเที่ยว นะ เสียงที่ร้องนี่ไม่ใช่เสียงอะไรนะครับเสียงอินเวอร์เตอร์ <laughs> ยีดยีดยีดนี่ นี่นี่นี่ สิบล้อยังไม่เข้ามาเราก็ รีบวิ่งเอานะครับ ถ้าสิบล้อมาแล้วมัน มันจะต้องรอนะครับมันจะต้องรอ งานมันจะช้างานมันจะไม่ออก เพราะว่ากว่าเขาจะตักให้เราได้นะครับ ต้องอาศัยเนินดินนะครับเป็นตัวเบรก ถ้าไม่อาศัยเนินดินนี่อันตรายนะ เพราะว่า เอ่อ มันจะลงนู่นเลยนะ ลงอ่างน้ำไปเลย มันต้องระวังด้วยครับระวังดินหัก รถไถนี่แทบจะไม่ได้จอดอะ รถไถนี่แทบจะไม่ได้พักเลยนะครับ ส่วนเจ้า เอส เค สองร้อยเราก็ เรียบร้อยไปแล้วครับเดี้ยงมาแล้ว นะต้อง อ่าเอาเข้าอู่นะครับผม เพราะว่าช่างไม่ยอมมาทำให้หน้างาน เมื่อวานก็เลย เจ้าหนุ่มก็เลยยกเข้าอู่ไปเลยครับ ยกเข้าอู่ไปเลย ก็จบปัญหา ว้าพวกนี้มันวิ่งกันได้เร็วเว้ย ดูดิ มันออกมาแล้ว พูดถึงนี่ถ้าทางดีเหมือนวันแรกๆนะโอ้โหปั่นเที่ยวได้มันมากเลย วันนี้มันต้องมีหยอดหยอดย่องย่องกันนิดนึง เป็นวันแรกๆนะโอ้โหถนนนี่สิบล้อยังไม่ได้มาวิ่งร่วมด้วยนี่โอ้โหวิ่งกันมันมากเลยครับ เพราะว่ามัน เส้นทางมันไม่ลำบาก ตอนนี้คนลำบากเลย รอรถเกรดมาก่อนเดี๋ยวรถเกรดมารู้เรื่องรู้เรื่อง ก็เจอภาพบรรยากาศเดิมๆ ภาพที่ หลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีแล้วหลังจากที่ วิ่งงานมาร่วมๆหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่ คือตอนนี้ก็เข้าฝั่งเดียวนะครับผมเข้าฝั่งเดียว ว้ายลูกพี่ใหญ่มาแล้ว ชิปล้อมาแล้วชิปล้อมาแล้ว เอาเว้ย เอาเลยเว้ย ชิปล้อมาแล้ว อ่า ดูเสเมนเสเมนจะ เคลียร์สิบล้อก่อนนู่นเคลียร์สิบล้อ ลองเหลือเกินจี๊ดจี๊ดจี๊ด เอ๊ะทำไมมันไม่ระบายความร้อน สิบล้อมาแล้วครับบึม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 นะให้ดูนะพี่น้องนะ นี่ครับมากันแล้วมาเป็นขบวนเลย โอ้มันมากันไวยังวะมันเทเมื่อกี้มันมากันแล้วครับเออสองคันนั่น ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมากันแล้วนุ่นเออ นี่เจ้าปิ๊กครับเสียปิ๊ก ได้ป้ายทะเบียนมาแล้วครับ ป้ายทะเบียน อ่า ต้องติดป้ายทะเบียนแล้ววันนี้หลังจากที่เมื่อวาน ถูกหวยแจ็คพอต โดนไป ห้าพันบาท วันนี้ก็ต้องมาเริ่มต้น หาใหม่นะเอา ของนี้ก็สู้กันครับอย่าอย่ายอมแพ้อย่าถอยนะ โน่น มาแล้วโอ้พี่ใหญ่ซ้อนท้ายกันมาสองคันเลย เซตในงานนี่เซตในงานนี่ นี่ครับ เอามากันแล้ว มีแถมมีแถม อาจารย์บี้แถมให้อีกครึ่งกระโปง เมื่อวานก็จบอยู่ที่สามสิบหกเที่ยวนะครับ เมื่อวานนี้ทั้งลงมาขึ้นรถไถทำทางให้น้องๆได้วิ่งด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อ ก็จะต่อคิวกันอยู่นิดนึงเนื่องจากว่า รถใหญ่นะสิบล้อเข้ามานะครับเราก็ ทำงานร่วมกันอารมณ์มารวยไปนะครับ อาบังอาบัง อาบังปลอม อาบังปลอมอาบังปลอมครับผม ครับผม
เขียนไว้เอาไว้ด้วย
อ่า
ว่า มันได้เช็ค
โอเคอย่างนั้นนะถูกต้อง อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มทำงานแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามีช็อตเด็ดๆก็จะถ่ายให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี ได้ดูอีกนะครับ วันนี้น่าจะ อ่ายังไม่มีช็อตเด็ดละมั่งดูแล้วดูพื้นที่วิ่งง่ายเหลือเกินนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ